สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวคอเป็นหนังทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้นะผมจะมา reaction ตัวอย่างหนังเรื่อง Blue Beetle นะครับผม ก็เป็นภาพยนตร์จากทาง DC นะครับผมเรื่องใหม่นะฮะต้อนรับการมาทำจักรวาลใหม่ของเจมส์กันนะครับผม Blue Beetle นี่คือ ถามผมก่อนดูตัวอย่าง ใครวะ <laughs> ใครวะ ผมไม่รู้จักว่ะ ฮีโร่อะไรวะ DC โอ้โหด้วงน้ำเงินเหรอ Blue Beetle ตัวอย่าง2นาที39 โอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะครับ Reaction ก่อน 1 2 3 4 5
Excuse me, Mr. Reyes?
นี่ชื่อเรเยสซะด้วย
You finished scraping the gum off that lounger or what?
Everything right now feels so out of reach.
You always land on your feet, bro. You're Jaime.
They don't get out much.
ธีมสีม่วงมาแบบ หลายฉากเลยวะ
You went in to get a shot, and all you brought back was a hamburger.
พระเอกหล่อดีนะ
You haven't looked?
มาเซอร์ดีวะ ไม่เลยวะ
How did you get it to do that?
เฮ้ยโอ้โหแมงมุม เฮ้ย โห พลังสายฟ้า เฮ้ย เฮ้ย ขางอกที่หลังใช่ไหมแปลงร่าง ไอ้เหี้ยแปลงร่างเป็นด้วง ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยออกขึ้นไปเฮ้ยเหมือนไอออนแมนเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ มีระบบ AI ด้วย ล้ำจัดจัด นี่จะบอกว่าเป็นไอออนแมนของ DC ก็ว่าได้นะมั้งเนี่ย ชุดเหมือนจัด โอ้โหตัดรถ หนีไม่โดนใคร โอ้ยกลับมาเป็นร่างเดิมได้นะแต่ตอนแปลงร่างน่ากลัวใช่ไหม
But it belongs to me.
โอ้นี่อะไรตัวร้ายเหรอ โอ้โห โอ้โหมาเป็นครอบครัวเลยว่ะ ครอบครัวไฮเทคกับวะเนี่ย
Whatever you can imagine,
นี่
I can create.
นี่ โอ้นึกคิดอะไรก็ทำได้เป็นแบบนั้นเลยเหรออาวุธโคตรล้ำเลยว่ะ โอ้โห Blue Beetle
It's like Batman stuff.
เฮ้ยสงสัยจะมากันเป็นครอบครัวว่ะมีหลายชุดด้วยนะตอนจบเมื่อกี้ ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นด้วยนะไม่มี stream นะเฮ้ยโอเคก็จบไปนะสำหรับ reaction ตัวอย่างหนังเรื่องนี้นะครับถ้าความรู้สึกสำหรับผมนะหลังจากดูเนี่ยผมว่ามันให้อารมณ์เหมือน ซูเปอร์ฮีโร่แบบพวกแบบขบวนการ5สีอีกแล้ววะ <laughs> อันนี้ชัดกว่าไอ้ชาแซมอีกอะดูทรงแล้วนะน่าจะเป็นแบบออกแนวแบบตลกด้วยนะ น่าจะออกแนวตลกแล้วก็ไม่ได้โทนจริงจังอะไรมากเรารู้จัก DC มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้จักฮีโร่แต่แบบที่มีโทนจริงจังนะไม่ค่อยแบบมีอารมณ์เฮฮาแต่เรื่องนี้น่าจะออกมาในทางแบบว่า action comedy นะถ้าส่วนตัวแล้วดูจากธีมเรื่องแล้วนะฮะซึ่งไม่ค่อยมีเนาะก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีไหมนะครับยังไงก็ต้องรอดูก่อนนะครับกับการเปิดตัวฮีโร่ใหม่คนนี้นะครับให้ผมอ่านเรื่องย่อนะเด็กจบใหม่เจมี่เรเยสกลับมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเพื่ออนาคตของตัวเองและเพื่อค้นหาความจริงว่าบ้านไม่ได้เงียบเหงาเหมือนตอนที่เขาจากมาเขาออกตามหาจุดมุ่งหมายของเขาบนโลกใบนี้แต่แล้วโชคชะตาก็ได้นำพาให้เขาไปพบกับเศษซากโบราณของเทคโนโลยีชีวภาพจากต่างดาวชื่อว่าสคารับว่าแล้วต้องต่างดาวแน่เลยที่ได้มาทันใดนั้นสคารับก็เข้าอาศัยอยู่ในร่างของเจมี่ทันทีโดยมอบชุดเกราะอันน่าทึ่งที่มาพร้อมกับพลังพิเศษที่ไม่อาจคาดเดาได้นับตั้งแต่นั้นโชคชะตาของเจมี่ก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อเขาได้กลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ชื่อว่า Blue Beetle เรื่องยาวใช่ไหมเรื่องย่อนี่แทบจะเผย 50% ของหนังจะฉายวันไหนไม่บอกนะครับเข้าฉายเร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์นะฮะแต่ก็ต้องรอดูนะผมเชื่อมั่นในจักรวาลเจมส์กันนะเจมส์กันแม่งทำเรื่องไหนดีทุกเรื่องจริงว่ะอย่าง Peacemaker ถ้าใครยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปดูนะสุดยอดเรื่องนี้เขาก็อาจจะไม่ได้กำกับแต่เขาวางจักรวาลไปแล้วเชื่อมั่นเถอะครับว่าต้องออกมาดีโอเค ท้ายคะแนนตัวอย่างนี้ผมชอบนะผมชอบผมเอาไปให้ก่อนเลยเบื้องต้นสัก4 เต็ม 5แล้วกันหัวกะโหลกจัดไปเพื่อนๆได้กี่คะแนนลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเฮ้ยลืมไปนี่เสื้อตัวนี้นะครับเป็นเสื้อจากอาริครับผมร่วม co กับ Attack on Titan นะครับลิขสิทธิ์แท้เลยนะฮะถ้าใครอยากหาซื้อเสื้อนุ่มๆลิขสิทธิ์ Attack on Titan ใส่แล้วดู Attack on Titan อินขึ้นเนี่ยก็ไปหาซื้อได้ที่อาริฟุตบอลช็อปทั่วประเทศนะครับตอนนี้เปิดขายแล้วนะครับด้านหน้าเนี่ยดูเหมือนจะธรรมดาด้านหลังมีลายเว้ยเอาลายให้ดู โอ้โหเหี้ยของร่วงเลย นี่ลายเป็นไงลายเป็นไง ลายสวยไหมล่ะโอเคครับก่อนจะไปผมขอฝากช่องใหม่ด้วยนะครับชื่อช่องว่าอคติหนังนะเข้าไปกด sub กันได้หน่อยนะครับยังไม่ค่อยมีคนกด sub เลยใครไม่ได้กดไปกดนะครับผมไลฟ์เอาไว้ดูซีรีส์กับเพื่อนๆนัดดูอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานกันไปนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย